วัด ในความ ที่จะตรงกับคำสอนหลวงตา บางทีเห็นเป็นวัด เหมือนกัน แต่ที่จะตรงความมุ่งหมายของหลวงตา ก็ดู แตกต่างกันเยอะอยู่ วัดที่หลวงตาท่านเมตตา สร้างขึ้นมา ท่านตั้งใจที่จะใช้สถานที่ คือตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นสถานที่ ที่รองรับการประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆท่านมุ่งหมาย ที่จะรักษาให้วัด เป็นสถานที่อยู่ที่ เอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติจริงๆ เพราะฉะนั้นท่านจึงได้มี ข้อปฏิบัติที่แตกต่างจากวัด ทั่วๆไป อย่างเช่นผู้ที่เข้ามาอยู่ ศึกษาปฏิบัติกับท่าน หลวงตาท่านจะเน้นมากที่สุดในคำเทศน์คำสอนต่างๆเรื่องที่จะมี หน้าที่การงาน ที่ไปเกี่ยวข้อง กับภายนอกนี่ถือว่าเหมือนกับว่าตัดออกไปเลย เพราะฉะนั้นวัด ในความ มุ่งหมายของหลวงตาจึงไม่มีเรื่องกิจนิมนต์ นะนี่คือจุดสำคัญเพราะการมีกิจนิมนต์ จะทำให้พระต้องได้ ตะลอนตะลอนไป ไม่ได้อยู่ ไม่มีโอกาสได้อยู่กับความนิ่ง ต้องเคลื่อนไหวไปมาต้องไปเกี่ยวข้อง ต้องไปรับ จตุปัจจัยไทยทาน ต้องไปมีญาติมีโยมที่เกี่ยวข้องติดต่อ เพราะฉะนั้นเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ที่มุ่งความพ้นทุกข์เป็นหลัก ผู้ที่มุ่งความพ้นทุกข์เป็นหลักนี่จะต้องเลือกสถานที่ แม้จะเป็นเลือกวัดก็จะต้องเลือกวัด ที่ค่อนข้างนิ่ง เพื่อที่เราจะมาแก้ความวุ่นวายในใจของเรา ถ้าเราไปเลือกสถานที่ที่ไม่นิ่ง มันก็สอดคล้องไปกับใจของเราซึ่งไม่นิ่งอยู่แล้วเป็นทุนเดิม นะเพราะฉะนั้นการ ที่ท่านสร้างวัดขึ้นมาท่านจึงรักษาบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งที่สุดนะก็คือไม่รับกิจนิมนต์ใดๆอย่าเข้าใจว่าง่ายนะ การที่ไม่รับกิจนิมนต์ผู้ที่จะมาอยู่นี่ต้องหนักแน่นในธรรม เพราะว่าการตะลอนตะลอนไปนี่มันสนุกเพลิดเพลินที่จะไปเกี่ยวข้องที่จะไปรู้จักมักคุ้นที่จะไปอะไรต่ออะไร ไม่ทำให้เราเนี่ย ก้าวหน้าในทางธรรม เพราะฉะนั้นนี่เป็นเบื้องต้นที่สำคัญเลยเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าต้องได้ดู หากจะต้องมีวัด ตั้งแต่คุยกับหลวงปู่หลวงพ่อกันมานานหากจะต้องมีวัดจะเป็นวัดที่หลบหลีกปลีกตัวเลยล่ะ หลีกเล่นไปจากสังคมพอสมควร แต่ที่ผ่านมานี่ทำหน้าที่การงานเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ ก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์หลายต่อหลายครั้งไปนั่นไปนี่ไปนู่น ไปตาม กิจของครูบาอาจารย์กิจของครูบาอาจารย์เลยกลายเป็นกิจของเรา ซึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วท่านก็รับนิมนต์ที่นั่นที่นี่ กว่าจะปลดเปลื้องตัวเองอย่างละมุนละม่อมไม่ง่าย ไม่ง่ายเพราะว่าเวลาทำกิจการงานทำด้วยกัน แล้ววัดนี้ก็ไม่ได้มี ความแน่ชัดแต่ดั้งแต่เดิมเป็นแบบไหนอย่างไร แต่สิ่งที่เราแน่ชัดก็คือคุยกันกับหลวงปู่ มานานแล้วว่าหากเราจะต้องได้อยู่ในสถานที่ใด สถานที่นั้นเราพยายามที่จะหลบหลีกปลีกตัวคือไม่ให้มีกิจนิมนต์ใดๆก็เป็นแบบ เพราะฉะนั้นวัดของเราจึงเป็นวัดแบบนี้แหละ ซึ่งก็ตรงกับคำเทศนาของหลวงตา เห็นภาระหน้าที่การงานภายนอกจึงลดลงไปมากมาย นอกจาก เรื่อง <coughs> กิจนิมนต์ แล้วก็ การที่มาส่งเสริมด้านการปฏิบัติเพราะฉะนั้นวัดของ จึงพยายามที่จะเอาข้อวัดปฏิบัติต่างๆมาทบทวน มาบอกมากล่าวให้พระที่ท่านได้มาในภายหลังให้ท่านได้ทราบ ว่ากิจวัตรของพระเราสิ่งที่ควรจะต้องทำมีอะไร ก็คือมี การดูแล ปัดกวาดสถานที่ การดูแลภาชนะ เครื่องมือเครื่องใช้ ที่เราใช้ อยู่ใช้ ฉันกันนี่แหละ รองรับทำให้พร้อมซึ่งก็เป็นข้อปฏิบัติที่หลวงตาท่านได้วาง ข้อปฏิบัติเหล่านี้ไว้ ท่านก็จะทำเป็นอย่างนี้เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรที่เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรที่เป็นกิจวัตร ประจำ ราย15 วัน เช่นการซักย้อม อย่างนี้ท่านก็จะมีแบบ ให้เราได้รักษาไว้ อะไรเป็นข้อปฏิบัติประจำฤดูกาล เช่นช่วงฤดูกาลแบบนี้นี่จะเกี่ยวข้องกับผ้า จะเกี่ยวข้องกับการหาฟืน อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือการดำรง ชีวิต ของความเป็นอยู่ภายในวัด ให้ไม่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆมากนัก แม้การเกี่ยวข้องกับญาติโยมท่านยังสอนนะ หลวงตาท่านยังสอน เกี่ยวข้องกับญาติโยม ตะกี้พูดถึงเรื่องกิจนิมนต์แล้วท่านยังพยายามที่จะรักษาวัดไม่ให้เป็นวัด ที่มุ่งไปในเรื่องการก่อการสร้าง ที่จะไปสร้างสิ่งนั้นสร้างสิ่งนี้ขึ้นมานอกเหนือจากสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญเพียงพอแล้วก็คือศาลา <coughs> อย่างนี้นี่ถือว่าเพียงพอแล้ว ใช้ศาลานี้เป็นศาลาอเนกประสงค์ ลงอุโบสถที่นี่ไม่ต้องมามีโบสถ์ไม่ต้องมีโบสถ์ไม่ต้องมีวิหาร ไม่ต้องมีบนดบไม่ต้องมีอะไร ใครที่จะเทศชัดเจน แบบหลวงตาเนี่ยไม่มีจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเกรงอกเกรงใจพูดไปก็จะไปกระทบสิ่งนั้นสิ่งนี้อันนี้ท่านไม่ได้พูดเพื่อความมุ่งหมายให้กระทบแต่ท่านพูดเพื่อให้พระที่มุ่งหมายเพื่อความพ้นทุกข์จะได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่หาเรื่องไปสร้างอะไรก็เอาเท่าที่จำเป็นห้องน้ำห้องส้วมจำเป็นไหมเนี่ยจำเป็นเนี่ยโรงน้ำร้อน มีความจำเป็นไหมเพื่อที่จะแยกสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เก็บรักษา ไว้ตลอด7วันบ้างไว้คือมีอายุการ แยกออกไปจากอาหาร เนี่ยศาลานี่เกี่ยวข้องกับอาหารอันนู้นเกี่ยวข้องกับเภสัชเกี่ยวข้องกับ อะไร ของคิลานะเภสัชเกี่ยวข้องกับน้ำปานะซึ่งมีอายุที่แตกต่าง กับของที่อยู่ในนี้ อย่างนี้เป็นต้นท่านก็แยกแยะออกเนี่ยเพื่อให้เราไม่สับสนปนเป ไม่ใช้ภาชนะ ปะปนกันไปจน ยุ่งไปหมดว่าอันนี้อาหารพอใช้อาหารเสร็จแล้วล้างไม่ดีมีข้าวติดเอาไปใช้เป็นปานะอะไรแบบนี้ อย่างนี้เพื่อถ้าท่านต้องการที่ทำให้เรามีความชัดเจน ห้องน้ำห้องส้วมจำเป็นสิ่งอื่นนอกจากนั้นเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็นและถ้าพระไปเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมักจะมีปัญหา ถ้ามีการก่อการสร้างมักจะมีความขัดแย้งปนเข้าไปอยู่ในนั้น ถ้ามีความเห็นไม่ตรงกันไม่ตรงร่องตรงรอยกันก็เกิดความขัดแย้งแล้วก็แก้ใจไม่เป็นคราวนี้ วางตัวไม่ถูก ขัดแย้งกันแล้วก็ถือสิ่งที่ขัดแย้งไว้อยู่อย่างนั้น กลายเป็นความมุ่งหมายกลายเป็นความ ติดอกติดใจไม่สามารถจะแก้ใจของเราให้เป็นใจที่มีเมตตาให้เป็นใจที่มีอภัยทานให้เกิดขึ้นในใจไม่ง่าย เพราะฉะนั้นพอมีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาปุ๊บมักจะเป็นเหตุ เพราะฉะนั้นท่านเลยตัดเหตุแห่งความกระทบกระทั่ง ตัดเหตุแห่งความสับสนปนเปสับสนวุ่นวายออกไปให้หมดนะคือเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ให้พระ มายุ่งกับเรื่องการก่อการสร้างเลยท่านพูดมากที่สุดเลยจุดนี้ นี่คือท่านรักษาสภาพวัดรักษาพระ ให้พระเข้าใจว่าถ้าจะต้องไปอยู่ที่ใด ควรอยู่ที่ใดไม่ควรอยู่ที่ใด ที่ใดมีสิ่งที่ต้องดูแลรับผิดชอบเยอะ หลบหลีกปลีกตัวหาที่สงบสงัด เพราะฉะนั้นถ้าใครว่าอย่างวัดเรานี่เยอะนี่ก็ไม่ถูกถ้าไม่ทำต่างหากเพราะเราพยายามจำกัดดูแลแค่เสนาสนะกับถนนหนทาง ทางเดินไปกุฏิกุตังแล้วก็สิ่งที่เป็น เสนาสนะส่วนรวม นะก็คือที่เราใช้สอยกันอยู่นี่ดูแลรักษาให้ เต็มที่สุดความสามารถเพราะว่าเราจะมาเดินจงกรมอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนตลอดทั้งถ้าจะเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนนี่ก็เปิดโอกาสอีกนะไม่ใช่หักห้าม อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความเพียร มาขอโอกาสเป็นพิเศษให้ทันที นี่หลวงปู่ท่านเมตตาให้ทันที <coughs> ท่านถือเรื่อง ความเพียรเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งกว่าทุกอย่างสิ่งใดที่จะรองรับความภาคเพียรเป็นพิเศษ ส่วนนี้คือความภาคเพียรเป็นปกติ เนี่ยความภาคเพียรเป็นปกติใครจะมาเดินตั้งแต่เช้ายันค่ำใครจะมาเดินตั้งแต่ค่ำยันสว่างทุกวี่ทุกวันไปก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ อันนี้คือกิจวัตรที่เราต้องเข้มงวดเป็นปกติ แบบที่พิเศษก็มี พิเศษเช่นขออดอาหารขอไปหลบหลีกปลีกตัวปักกฎภาวนาอยู่ในป่า แยกแยะออกไปอย่างนี้ทำไมเราจะไม่ส่งเสริมกัน แต่สิ่งที่เราต้องการส่งเสริมเป็นกิจวัตรทำให้ได้อย่างนี้ทุกวี่ทุกวันไปเพื่อรักษาสภาพวัดของเราไม่ยุ่งไม่ต้องสนใจกิจนิมนต์ไม่ต้องสนใจ ถ้ามีกิจนิมนต์แล้วเนี่ยเอาละเดี๋ยวต้องมีเงินมีทองเข้ามามีเงินมีทองเข้ามาเรามีโยมที่จะดูแลเงินทองไหมอะไรยุ่งไปหมดเลยแล้วก็เกิดความถือว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมีความคิด แยกออกไปวัตถุประสงค์ของการบวชเริ่มไม่ใช่ถ้าเริ่มได้มาอันนี้ตั้งแต่บวชมานะตั้งแต่พรรษาแรกจนถึง มาอยู่ที่วัดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เคยมีปัจจัย สิ่งที่ได้เข้ามาล้วนแต่ถวายครูบาอาจารย์หมดตั้งแต่บวชมาเลย คือไม่เคยคิดที่จะต้องมาสั่งสมอะไรเราก็ มี อะไร โยมที่เกี่ยวข้องที่พอจะเข้าใจแล้วเราก็ไม่ได้เคยไปกวนญาติกวนโยมของเราที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าจะกวนก็คือเพื่อที่จะให้ได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่กับหลวงตาเท่านั้นไม่เห็นจิตใจไม่เคยวอกแวกไปอย่างอื่น ไม่ได้เคยสนใจที่จะไปอยู่วัดนั้นเพราะมีกิจนิมนต์เยอะพอมีกิจนิมนต์เยอะจะได้มีเงินเยอะๆอะไรเงี้ยไม่เคยสนใจอย่างนั้นเลยจริงๆนั่นแหละซึ่งนี่คือหัวใจนะ ถ้าไม่เข้าใจในบทเข้ามาจะมองเรื่องนี้เป็นธรรมดา ทั้งที่ในมุมของหลวงตาไม่ธรรมดา มุมมองของหลวงตาก็คือมุ่งการประพฤติปฏิบัติเป็นหลักเพราะฉะนั้นหลบหลีกปลีกตัวอย่าไปอยู่ในที่ยุ่งวุ่นวายอย่าไปอยู่ในที่ที่จะพาให้เราต้องเสียเวลาไปกับเรื่องราวไปกับหน้าที่การงานที่ไม่ใช่หน้าที่การงานของวัด อ้าวแต่หลวงตากับพาช่วยชาติ พาไปทำอันนั้นคือการสงเคราะห์โลกอันนั้นคือการประกาศธรรม นะโดยเอาชาติเอาปัญหาของชาติมาเป็นเหตุของการไปประกาศธรรมเอาคำสอนประเภทต่างๆออกเวลาท่านออกไปเทศนาว่าการในที่นั่นที่นี่โดยเรื่องของชาติเนี่ยท่านเทศ เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องการให้ทานเรื่องความเสียสละเรื่องความเมตตาเรื่องการให้อภัยเรื่องจิตภาวนาการรักษาใจทำยังไงใจของเราจะสงบได้ ถ้าเกิดเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะพิจารณาความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไรอย่างนี้ท่านสอนอย่างนี้ท่านเอาสิ่งเหล่านี้ไปสอนหมดเพราะฉะนั้นจึงมีธรรมะแกงหม้อใหญ่ธรรมะแกงหม้อเล็กธรรมะแกงหม้อจิ๋วมาแล้วแต่สถานที่นั้นๆนะช่วงเวลาแบบนี้เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากนะท่านก็แกงหม้อใหญ่สอนเรื่องศีลเรื่องธรรมรู้จักรักษาศีลบ้างรู้จักทำบุญทำทานบ้างตายไปแล้ว อะไร อับจนข้นแค้นได้นะตายไปแล้วลำบากลำบนนะรู้จักทำทานบ้างนะอย่างนี้เป็นต้น รู้จักระงับความโกรธเกรี้ยวโมโหโทโสบ้างนะอย่างนี้เป็นต้น เนี่ย ถ้าผู้ที่เป็นแกงหม้อเล็กลงมาเริ่มอยากจะภาวนาภาวนาไปแล้วติดขัดไม่สามารถจะ อะไรอบรมบ่มใจ ให้สงบได้เลยมีแต่ความฟุ้งซ่าน มีแต่ความกังวล มีแต่ไปคิดเรื่องอดีตแก้ใจไม่ได้เลยอย่างนี้เป็นต้นท่านก็สอนให้รู้จักบริกรรมพุทโธรู้จักอานาปานสติดูลมหายใจจดจ่อต่อเนื่องไม่ต้องเอาใจไปคิดเรื่องใดเลยให้ปักมั่นอยู่ในสิ่งนี้ให้ได้อยู่ในงานกรรมฐานนี้ให้ได้อย่างนี้เป็นต้น นะเป็นพระเป็นโยมท่านก็สอนอีก เนี่ยมีใครที่สอนแบบนี้ท่านสอนว่าพระเราจะไปเกี่ยวข้องกับญาติกับโยม ให้ถือหลักสองอย่าง อะไรไม่เคยมีใครสอนนะตั้งแต่ไปอยู่มาหลายแห่งนะท่านสอน หนึ่ง อย่าคุ้นเคย อย่าคุ้นเคย ไหมมีใครสอนแบบนี้ ท่านไม่ให้ไปสนิทสนมคุ้นเคยกับญาติกับโยมนะท่านให้เรารู้จักวางตัวให้อยู่ในจุด ที่พอเหมาะพอดีกับความเป็นพระผู้หวังความพ้นทุกข์ ยิ่งพ้นทุกข์แล้วอย่างหลวงตาเนี่ยท่านไปคุ้นเคยกับใครลองดูสิ ทุกคนกลัวท่านหมดเกรงกลัวท่านหมดเพราะท่านรักษาตรงนี้ ไม่ใช่แต่ท่านก็เกรงว่าไอ้การรักษาที่ว่าไม่คุ้นเคยมันจะกลายเป็นเกินเลยไปท่านก็สอนว่าแต่อย่ารังเกียจท่านมีคำนี้ด้วยนะในการมีทีท่ารังเกียจเดียดฉันดูถูกดูแคลนก็ไม่ใช่อีกนะ ให้หาความพอดีให้ได้ มัชฌิมาของความที่เราจะเป็นพระผู้หวังความพ้นทุกข์หวังความ เรียกว่าประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งให้ยิ่ง ให้มากเข้าไปให้มากเข้าไป เพราะฉะนั้นรักษาระยะก็คืออย่าไปคุ้นเคยความคุ้นเคยทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้เราต้องไปยุ่งสับสนปนเป อะไรต่างๆนานา พันตูเข้าไป นั่นแหละแต่อย่ารังเกียจนะเพราะว่าเราอยู่ได้เราอาศัยญาติโยมทั้งหลาย คณะญาติโยมก็ต้องมีอีกนะผู้ที่เข้าใจ ผู้ที่พร้อมที่จะสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูวัดประเภทนี้ ซึ่งวัดเหมือนกันแต่ต่างกันอย่างที่ว่า เราเป็นญาติโยมผู้เข้าใจแล้ว ก็จะตั้งใจที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูพระผู้หวังความพ้นทุกข์นี่ท่านคือพระสุปฏิปันโน ผู้หวัง ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงเห็นไหม ปฏิบัติเหมือนกันแต่ปฏิบัติไม่ดีไม่ตรงก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นฆราวาสญาติโยม ที่จะเข้าใจแบบนี้ก็มีไม่ได้มองว่าโอ้ยอย่าไปยุ่งกับท่านเลยท่านรังเกียจพวกเราท่านดูถูกดูแคลนพวกเราไม่ใช่ท่านไม่ได้รังเกียจแต่ท่านรักษา สภาพแวดล้อมของตัวท่านเองแล้วก็สภาพแวดล้อมของหมู่ของเพื่อนที่จะมาเกี่ยวข้องกับท่าน เพราะฉะนั้น วัดวาประเภทนี้ไม่เป็นที่น่าเข้าหรอกนะจะว่าไปนะเพราะว่าอยู่ยาก <laughs> อยู่ยากนะหมู่เพื่อนแบบนี้ ก็อยู่ยากนะแต่ต้องเป็นผู้ที่ตั้งใจจริง นั่นแหละนี่แหละนี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านสอน เพราะฉะนั้นวัดของเราก็มีความมุ่งหมายแบบนี้เราไม่ได้ไปสนใจนับแต้มนับคะแนนไม่ได้ไปสนใจเสียงที่จะมาสรรเสริญเยินยอที่เกินเลยกว่าคำเทศสอนของหลวงตา เสียง ที่จะตรง กับคำเทศหลวงตาเราต้องการได้ยินว่าวัดเราไม่ได้เน้นก่อสร้างวัดเราเน้นการประพฤติปฏิบัติเนี่ยวัดเราเน้นไม่การคลุกคลีไม่ให้เกิดความวุ่นวายสับสนวัดเรามุ่งตรงต่องานภายในที่จะชำระสะสางความขุ่นข้องหมองมัวในจิตในใจของเราให้ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยขัดเกลาไปทุกวันทุกคืนโดยอาศัยข้อวัดปฏิบัติที่หลวงตาท่านสอนให้ทำ อะไรที่ท่านไม่สอนให้ทำเราไม่ทำเราไม่หาเรื่องเราเอาแต่สิ่งที่ท่านสอนเท่านั้นเนี่ยเพื่อที่เราจะรีบชำระสะสางแข่งกับเวลาของเราเวลาของเราผ่านไปผ่านไปอายุมากเข้ามากเข้าแก่เฒ่าชราโรคภัยไข้เจ็บเริ่มเข้ามาหานะแล้วก็ความตายเริ่มเฉียดเข้ามาเฉียดฉิวเข้ามาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเพราะฉะนั้นเราจะรีบเร่งทำความภาคความเพียรแข่งกับเวลาของเราซึ่งลดน้อยถอยลงไปนี่แหละนี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านพร่ำสอนถ้าเรามัวไปยุ่งกับสิ่งก่อสร้างจิตใจก็เลยไม่เคยได้หันมาดูเลยเพราะต้องไปคิดอ่านสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นขึ้นมานี่แหละจะได้เข้าใจ นะแต่วัดเราก็ไม่ใช่เป็นวัดเย่อหยิ่งจองหอง มีอะไรที่เราจะทำประโยชน์ให้แก่สังคมส่วนรวมได้เราทำภายใต้ความไม่วุ่นวาย นะเราทำด้วยความเมตตาสงเคราะห์สงหาแต่เรายังรักษาสภาพของความของวัดของพระของเณรของเราไม่ให้ไปวุ่นวี่วุ่นวายเพราะฉะนั้นก็จะมีเขตแดนที่เฉพาะเจาะจง นี่แหละนี่จะได้เข้าใจหลายท่านที่เข้ามาวัดหลายปีมาแล้วอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นแม้วัดเราเป็นอย่างนี้วัดเราจึงส่งเสริมวัดประเภทเดียวกันเราไม่ได้ไปส่งเสริม มั่วซั่วไปหมดนะที่ตรงร่องตรงรอยแบบนี้มีข้อปฏิบัติแบบนี้เคารพในหลักในเกณฑ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคารพในคำสอนของหลวงตาเพราะว่าท่านสอนละเอียดละออท่านสอน ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะพูดอย่างนั้นเลยสอนหมดทุกอย่างนะในขณะที่ครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็ยังไม่ได้เมตตาสอนละเอียดละออไปถึงขนาดนี้เนี่ยสอนภายในสอนละเอียดมากเรื่องจิตภาวนาสอนภายนอกสอนละเอียดมากนะเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆที่จะรองรับพระนะรองรับผู้ที่มาสนใจใฝ่ธรรมนี่แหละเรียกว่าสมบูรณ์แบบ นะเพราะฉะนั้นพระวัดใดที่ท่านเป็นแบบนี้เราอยากส่งเสริมนะมีอะไรก็อยากช่วยเหลือแต่วัดใดที่มองหลวงตาไม่สนใจเลยขนาดรู้แล้วได้ยินแล้วไม่เคยสนใจเลยไม่อยากส่งเสริมอย่างนั้นเถอะนะยิ่งมาอยู่ศึกษาแล้วเข้าอกเข้าใจแล้วแต่ไม่ยอมทำตามไม่ยอมทำตามยิ่งโอ้รู้สึกว่า มันเกินไปอันนี้นะเพราะว่าสิ่งที่ท่านสอนมาท่านสอนเพื่อเราทั้งนั้นแล้วเราบวชก็มาเพื่ออะไรเมื่อเราบวชก็มาเพื่ออะไรท่านสอนขนาดนี้แต่เราไม่ทำอย่างนี้มันก็รู้สึกเกินไปถ้าไม่รู้ก็ไอ้แบบหนึ่งนะไม่รู้เลยแต่เมื่อรู้แล้วก็พยายามเนี่ยพวกนี้เนี่ยน่าได้รับการส่งเสริมน่าอนุโมทนาสาธุการแต่ถ้ารู้แล้วไม่เอาตามเนี่ยก็อันนี้ก็น่าเสียดายนะรู้สึกเสียดายจะให้ไปสนับสนุนส่งเสริมจะให้ไปพูดไป ยกไปยอมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าตั้งตนเป็น ผู้ที่เป็นเสี้ยนเป็นหนามกับหลวงตาได้นะรู้แล้วได้ยินแล้วเมื่อไม่ได้ยินได้ฟังก็เป็นแบบหนึ่งแต่ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วมีแต่จะก้าวเดินตามมีแต่แสดงถึงความเคารพนบนอบพร้อมยินยอมที่จะปฏิบัติตามผู้นี้แหละน่ายกย่องชมเชยว่าเป็นสุปฏิปันโนเอาละสมควรแก่เวลา
พร ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จันตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อัคคโตเวปสัน
นานังอา งธัมมังวิชานตังอังเกบุตเทปสันนานังดากินเยอนุตเร อังเกธัมเมปสันนานังวิราคุปัสเมสุเข อังเกสังเฆปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเร อาคัสมิงดานังดดตังอาคังบุญญังภวัตติอาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อาคัสสดาตเมธาวีอาคาธรรมสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอาคาปโตปโมทติเต
ภวตุสัพ
ปมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต